ฮะ ตัง ร้อนเหรอลูก ร้อนขนาดนั้นเลย นั่งหน้าพัดลมเนี่ย ฮะ ร้อนมากไหม ฮะ ร้อนมากไหม พัดลมอยู่เย็นคนเดียวเลยเนี่ย เย็นสบายเลย เย็นสบาย นะป้าขอพัดลมนะ ป้าก็ร้อนเหมือนกัน ขอนะ ว้าว จะเอาอะไร จะเอาอะไรเหยียบเท้าป้าละ ขอมือหน่อย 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 อ่ะขอแม่ไปขอมือหน่อย ขอมือหน่อย แม่แม่ขอมือหน่อย
มาเปิดแล้วนะเนี่ย
ไปดิไปดิไปดูสิอะไรอยู่ตู้เย็นมาดูดิมาดู มาดูดูอะไรอยู่ตู้เย็น ไม่มีโป้หนูเหรอ <laughs> หาขอแม่ ขอแม่
เอาอะไร เอา
มาป้าขอด้วย แบ่งป้าด้วย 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 แบ่งป้าด้วย
ได้ปูน้ำหม้อกระทะนี่
คนละครึ่งกันดิลูก
ต้มทั้งทอดทั้งผัดในน้ำหม้อเดียวนะ รองเท้าก็ไม่ใส่เลยนะ ปัญหายอดด้วยนะกับสถานขายโฆษณาเดี๋ยวให้หน้าใหญ่
ไม่เขาบอกสอง